พูดไปใครจะเชื่อเทคนิคตีไข่ขาวให้ชิฟฟ่อนนุ่มละลาย เพราะบางทีหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะเราตีชิฟฟ่อนเนี่ยมันต้องใช้เป็นไข่ขาวตั้งยอดแข็งหรือยอดอ่อนใช่ไหมคะ วันนี้ซันมาทำการทดลองให้ดูค่ะ จริงๆแล้วการทำชิฟฟ่อนเค้กปัจจัยที่ส่งผลให้เค้กนุ่มเนี่ยนะคะมีหลากหลายมากเลย ซึ่งวันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยนั้น นั่นก็คือการตีไข่ขาวหรือว่าเมอแรงของเราค่ะซันจะตีเค้กชิฟฟ่อนวานิลาเป็นสูตรไข่หนึ่งฟองทำทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะ ต่างที่ยอดของไข่ขาวหรือว่าเมอแรงของเราค่ะ สูตรหนึ่งจะให้มีความแบบตั้งยอดแข็งเลยแหลมๆเลยค่ะ อันนึงเป็นตั้งยอดอ่อน เมื่อผสมของแห้งกับของเหลวให้เข้ากันแล้วค่ะ ก็เอาเมอแรงที่เราตีเนี่ยมาทำการตะล่อมใส่ได้เลยซันไม่ได้ทำการแบ่งตะล่อมนะคะ ใส่ไปทีเดียวเลยเนื่องจากซันทำเป็นสูตรเล็ก สิ่งแรกที่สังเกตได้ค่ะ แบบ soft peak หรือว่าตั้งยอดอ่อนเนี่ยส่วนผสมจะเข้ากันเร็วมากค่ะ แบบตั้งยอดแข็งจะใช้เวลาในการผสมนานกว่านิดนึงค่ะ ได้ส่วนผสมเข้ากันเป็นสีเดียวกันแบบนี้แล้วก็เข้าอบในเตาเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะซันรู้สึกว่าตัวที่เป็นตั้งยอดแข็งมันจะมีความเด้งที่มากกว่านิดนึง เค้กมีความสูงกว่าเล็กน้อย แต่พอมาดูถึงความนุ่มละลายค่ะ ตัวที่เป็นตั้งยอดอ่อนเขาจะมีความนุ่มละลาย ละมุนลิ้นที่มากกว่า ทุกคนอาจจะเห็นจากฟองอากาศที่อยู่ในเค้กก็ได้ค่ะ ว่ามันมีความต่างกันเล็กน้อย ฉะนั้นถ้าไปทางนุ่มนะคะซันนำให้เป็น soft peak ค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีแต่อย่าผสมนานเกินไปนะคะ ไม่งั้นฟองอากาศจะหาย ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงปัจจัยเดียวนะคะ ที่ทำให้เค้กนุ่มฟูหรือว่าละลายแบบนี้ การทำเค้กยังมีอีกหลายปัจจัยเลยค่ะ ที่เราต้องมาดูกัน ไว้จะมาแชร์ในคลิปหน้านะคะ หรือใครมีคำถามอะไรก็ถามซันมาที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ